การเรียนมันเหนื่อยยาก เพราะสำหรับบางคนการบ้านคือยาพิษ เสาร์อาทิตย์คือสวรรค์ นรกคือวันจันทร์ วันสอบนั้นคือวันตาย แต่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 มีบางกลุ่มที่หาเป็นเช่นนั้นไม่ พวกเขาคือไอดอลหัวกะทิผู้ที่นอกจากจะมีพรสวรรค์เรื่องดนตรีแล้ว ผลการเรียนก็สุดแสนจะมหัศจรรย์มากเช่นกัน โดยเหตุนี้วันนี้ Kstory จะพาทุกคนมาดูโฉมหน้าไอดอลหัวกะทิกัน เผื่อว่าจะช่วยปลุกไฟและเป็นแรงบันดาลใจในการเรียนได้บ้าง มั้งนะ <laughs> ซึ่งอันนี้ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะคะ ว่าเราเอามาพูดแค่บางส่วนเท่านั้นนะ เพราะไม่สามารถแนะนำหมดได้จริงๆ ถ้าขาดใครไปก็ต้องขออภัยนะ สามารถมาเสริมกันได้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะ คลิปนี้ขอบคุณผู้สนับสนุนจาก TCASter หากจะพูดถึงไอดอลหัวกะทิจะไม่พูดถึงเขาคนนี้ไม่ได้ เพราะเขาคือรุ่นใหญ่ที่เป็นตำนานของความอัจฉริยะ ซึ่งเขาคนนี้ก็คือโจคยูฮยอน vocal และมักเน่แห่ง Super Junior เจ้าของฉายาเทพเจ้าคณิตศาสตร์แห่งโลกไอดอล แม้ด้านดนตรีเขาจะโดดเด่นมาอย่างมาก แต่ใครจะนึกคะว่าในวัยเด็กของคยูคือเด็กวิชาการที่แท้จริง ที่บ้านคือมีเกียรติบัตรเต็มไปหมด แถมยังได้ที่หนึ่งของชั้นเรียนอยู่บ่อยๆ โดยวิชาที่คิวเก่งมากนะคะ ก็คือวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ เก่งมากถึงขั้นคว้ารางวัลเหรียญทองโอลิมปิกจากการแข่งขันคณิตศาสตร์ระดับชาติมาแล้ว ด้วย ไอ คิว หนึ่งร้อยสามสิบ ซึ่งปัจจุบันนี้ค่ะโอปป้าก็เรียนจบปริญญาตรีและปริญญาโทสาขาดนตรีร่วมสมัย จากมหาวิทยาลัยคยองฮี เรียกได้ว่าเก่งและก็ขยันมากๆ สอง แท็กยอน main rapper จาก ทู พี เอ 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 เอ็ม แท็กยอนค่ะ ไอดอลและนักแสดงสุดฮอต เขาผู้นี้มี ไอ คิว มากถึง หนึ่งร้อยสามสิบ โดยแท็กยอนค่ะ เกิดที่เกาหลีแต่ไปเติบโตที่อเมริกา โดยสมัยมัธยมก็เรียนอยู่ที่โรงเรียน Bedford High School ตอนนั้นค่ะความฝันวัยเด็กของแท็กยอนก็คือการอยากเป็นหมอ แท็กยอนเลยตั้งใจเรียนมาก จึงทำให้มีผลการเรียนค่อนข้างดีเลย ถึงขั้นถูกจัดให้อยู่ในกลุ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเด็กอเมริกาที่มีมันสมองขั้นเทพ และในช่วงมัธยมปลายค่ะ แท็กยอนก็เคยสอบ แซท ซึ่งเป็นข้อสอบที่เอาไว้เข้ามหาลัยในอเมริกา ซึ่งครั้งนั้นค่ะ แท็กยอนก็ได้คะแนนมากถึง สองพันหนึ่งร้อย คะแนน จากคะแนนเต็ม สองพันสี่ร้อย ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ ด้านความสามารถภาษาอังกฤษของพี่แท็กนี่ก็ยอดเยี่ยมไม่แพ้กัน เพราะพี่แกสอบ โทอิคได้คะแนนเต็ม เก้าร้อยเก้าสิบ มาแล้ว โอ้ สุดยอดไปเลย ซึ่งนอกจากภาษาอังกฤษแล้วค่ะ เขายังสามารถสื่อสารภาษาจีนญี่ปุ่นแล้วก็สเปนอีกด้วย โดยปัจจุบันนี้ค่ะ พี่แท็กก็มีปริญญาถึง สอง ใบ โดยจบปริญญาตรีจากคณะบริหารมหาวิทยาลัยดันกุก จบปริญญาโทสาขาบริหารธุรกิจระหว่างประเทศหลักสูตรนานาชาติที่มหาวิทยาลัย Korea University โดยการกวาด A บวกมาอย่างมากมายอีกด้วย โอ้โห เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยนะคะ เขาคนนี้ และมาต่อกันที่สาวๆกันบ้างดีกว่า สาม ปาร์คโซจิน leader และ vocal แห่ง Girls' Day ผู้มาด้วย ไอ คิว หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ในภาพลักษณ์ที่หลายคนอาจจะเห็นว่าเอ้ยเป็นสาวเซ็กซี่อะไรแบบนี้นะคะ แต่บอกเลยว่าถ้ารู้ว่าเธอเรียนอะไรก็ต้องร้องว้าวทันที เพราะปกติค่ะไอดอลเวลาเรียนต่อมหาลัยก็มักจะเห็นเขาเรียนต่อด้านการแสดงหรือด้านดนตรีแบบนี้ใช่ไหม แต่ขอบอกว่าสำหรับสาวโซจินคนนี้ไม่ค่ะ เพราะออนนี่กลับเลือกเรียนต่อปริญญาตรีสาขาวิศวกรรมเครื่องกล จากมหาวิทยาลัยยองนัมค่ะ <laughs> ต้องบอกว่าแบบโอ้ว้าวว้าวมากว้าวจริงๆนะ เพราะหายากมากๆเลยค่ะที่จะมีไอดอลหญิงเรียนด้านนี้ และในช่วงที่เรียนนั้นค่ะ ในรุ่นของเธอค่ะก็มีผู้หญิงเพียงแค่ สิบสอง คนเท่านั้นเอง ต้องปรบมือให้ในความเก่งนี้จริงๆจ้า มาต่อกันที่สาวเซ็กซี่คนหนึ่งบ้าง อย่างฮานิคนแมน image ของวง อี เอ็กซ์ ไอ ดี ที่เต้นเก่งร้องเพลงเก่งและก็เรียนเก่งอีกด้วย ในตอนเด็กค่ะฮานิก็บอกว่าเคยวัดระดับ ไอ คิว แล้วพบว่าสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นู่นแน่ โดยฮานิค่ะก็โดดเด่นในเรื่องของภาษามากเพราะช่วงวัยเด็กค่ะฮานิเคยเป็นเด็กแลกเปลี่ยนที่ประเทศจีนถึงหนึ่งปีทำให้ทักษะด้านภาษาจีนก็คือค่อนข้างดีเลย เช่นเดียวกับภาษาอังกฤษที่ถึงแม้จะไม่ได้เรียนอยู่ประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลัก แต่ทักษะด้านภาษาอังกฤษของฮานิก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยค่ะ ดีมากในขณะที่สอบโทอีกได้ เก้าร้อย คะแนนจากการเตรียมตัวสอบเพียงแค่ สอง เดือนเท่านั้น เรียกได้ว่าทั้งสวยเก่งและขยันสุดๆไปเลยล่ะค่ะ มาต่อกันที่ไอดอลหัวกะทิ Gen สาม กันบ้างดีกว่า ขอส่งคนนี้ไปเลยค่ะ คนที่ห้า อารอน พี่ใหญ่แห่ง NU'EST สำหรับหนุ่มอารอนค่ะ ต้องบอกเลยว่าเขาคนนี้ค่ะเกิดแล้วก็เติบโตที่ลอสแองเจลิสค่ะ จึงสามารถใช้ภาษาอังกฤษได้คล่องแคล่ว นอกจากนี้ค่ะสมัยอยู่อเมริกาก็ยังเคยสอบ เซส คะแนนมากถึง สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ คะแนน ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับท็อปที่มีเพียงแค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น โดยเหตุนี้ค่ะจึงทำให้เขานะคะ สอบติดคณะวารสารศาสตร์มหาวิทยาลัยนิวยอร์ก University ซะด้วย แต่ว่าสุดท้ายแล้วค่ะพี่แกก็ตัดสินใจมาเป็นไอดอลที่เกาหลีซะก่อนนะ ก็เลยไม่ได้เข้าเรียนที่นิวยอร์ก และหลังจากที่เดบิวต์แล้วค่ะ อารอนเนี่ยก็เป็นที่ชื่นชมของใครหลายๆคนมากๆ เมื่อครั้งที่นั่งเครื่องบินกลับจากการแสดงนะกลับจากงาน KCON ที่นิวยอร์ก อยู่ดีๆค่ะก็มีเด็กเกาหลีป่วยแล้วก็กำลังอยู่ในภาวะฉุกเฉิน อารอนก็เลยไปช่วยเป็นล่ามภาษาอังกฤษให้กับหมอบนเครื่องบิน ซึ่งในที่สุดแล้วค่ะน้องก็ปลอดภัย ซึ่งหลังจากนั้นมานะคะ อารอนก็กลายเป็นฮีโร่ไปเลยละค่ะ คนที่หก ไม่พูดถึงเขาคนนี้ไม่ได้ นั่นก็คือ Rap Monster นั่นเอง หรือคิมนัมจุน หรือ อาร์ เอ็ม จาก บี ที เอส โดยนัมจุนค่ะต้องบอกเลยว่ามี ไอ คิว สูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นู่น แถมชีวิตในวัยเด็กของนัมจุนเนี่ยนะคะ ก็มักจะสอบได้เป็นอันดับต้นๆของโรงเรียนเสมอ นอกจากนี้นัมจุนก็ยังเคยสอบมหาวิทยาลัยและได้คะแนนสูงมาก โดยอยู่ในกลุ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของประเทศเลยแหละนอกจากนี้ค่ะความสามารถด้านภาษาอังกฤษของนัมจุนก็คือโดดเด่นมากๆเลยค่ะ เพราะเคยสอบโทอีกได้คะแนนถึง แปดร้อยห้าสิบ แต่แต่ อันนี้เป็นคะแนนตอนมสองนะคะ เพราะหลังจากนั้นค่ะแม้จะยุ่งอยู่กับการทำงานทัวร์คอนเสิร์ต แต่นัมจุนก็ได้ไปลองสอบโทอีกอีกครั้งในช่วงปี สองพันยี่สิบ โดยอารมณ์ประมาณว่าเฮ้ยอยากลองสอบเล่นๆอะไรแบบนี้นะ แต่ผลปรากฏว่านัมจุนก็ได้คะแนนมากถึง เก้าร้อยสิบห้า คะแนนจากคะแนนเต็ม เก้าร้อยเก้าสิบ โอ้แม่เจ้า โดยนัมจุนค่ะก็เคยออกมาบอกด้วยนะคะว่าเขาเนี่ยฝึกภาษาอังกฤษจากการดูซีรีส์เรื่อง Friends โดยเริ่มจากซับเก่าก่อนรอบแรก รอบสองก็เป็นดูซับอิงรอบสามก็คือดูแบบไม่มีซับ ก็สำหรับปัจจุบันนี้ค่ะ นัมจุนก็จบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัย Global Cyber University เป็นมหาวิทยาลัยออนไลน์สาขาเกี่ยวกับนิเทศนี่แหละค่ะ และตอนนี้ค่ะก็กำลังเรียนปริญญาโท ที่ฮันยาง Cyber University หลักสูตรบริหารธุรกิจสาขา Advertising Media ค่ะ เรียกได้ว่านอกจากจะทำงานหนักแล้วก็ยังไม่ทิ้งการเรียนอีกสุดยอดมากๆ คนที่ เจ็ด Wendy Main Vocal ของ Red Velvet สำหรับเวนดี้ค่ะ เธอเรียนที่เกาหลีจนถึงป ห้า ก่อนจะย้ายไปเรียนต่อที่อเมริกาและแคนาดา ซึ่งตอนเรียนเนี่ยนะคะ เรื่องทักษะการร้องเพลงนี่ก็ฉายแววมาตั้งแต่เด็กเลย เพราะเคยอยู่วงประสานเสียงของโรงเรียนซะด้วย แต่ไม่ใช่แค่เรื่องร้องเพลงนะคะที่โดดเด่น เพราะถ้าพูดถึงเรื่องของการเรียนก็เคยได้ที่ ห้า ในการแข่งขันคณิตศาสตร์มาแล้ว และก็ยังเคยได้รับรางวัลเรียนดีจากอดีตประธานาธิบดีอย่างบารักโอบามาอีกด้วย นอกจากนี้ค่ะความสามารถด้านภาษาของเวนดี้ก็ใช่ย่อยนะจ๊ะ เพราะนอกจากภาษาเกาหลีแล้วเวนดี้ก็ยังสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษ ฝรั่งเศส แล้วก็สเปนได้อีกด้วยค่ะ เรียกได้ว่าทั้งสวยน่ารักร้องเพลงเพราะแบบอ่าเก่งไปหมดทุกอย่างแล้วจริงๆ มาถึงคนที่ แปด ก็ต้องยกให้เขาคนนี้เลย ยองเค ผู้ที่เป็น vocal rapper มือเบสและนักแต่งเพลงของ เดย์ ซิก ยองเคเนี่ยนะคะเป็นคนที่เล่นดนตรีได้หลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นกีตาร์กลองแซกโซโฟน คีย์บอร์ด แถมถ้าให้เต้นก็เต้นเก่งอีกต่างหากเพราะสมัยเป็นเด็กเทรนเนี่ยยองเคเขาอยู่ทีมเต้นนะจะบอกให้ เรียกได้ว่าอัจฉริยะทางดนตรีที่แท้จริง แต่ความอัจฉริยะของยองเคก็ไม่ได้มีแค่ดนตรีนะ เพราะถ้าพูดถึงด้านการเรียนขอบอกเลยว่ายองเคเนี่ยนะตอนเด็กค่ะก็เป็นเด็กแลกเปลี่ยนที่ประเทศแคนาดาโน่น แถมไปอยู่คนเดียวอีกต่างหาก ก็เลยทำให้เป็นอีกคนนึงค่ะที่พูดภาษาอังกฤษได้ดีเลย ถึงขนาดที่สอบ โทอิคได้คะแนนมากถึง เก้าร้อยหกสิบ คะแนน โทเฟล หนึ่งร้อยสิบห้า เท่านั้นยังไม่พอค่ะในขณะที่กำลังอยู่ในช่วงโปรโมทเพลงทัวร์คอนเสิร์ตขึ้นรายการโน่นนี่นั่นนะ ยองเคค่ะก็ได้เข้าเรียนปริญญาตรีด้วย เหมือนจะเรียนภาคปกติเลยด้วยมั้ง โดยลงเรียนที่มหาวิทยาลัยดงกุ คณะบริหารธุรกิจค่ะ เรียกได้ว่าตอนนั้นนะตารางก็คือสลับไปมาเลยระหว่างเรียนกับออกรายการโน่นนี่นั่น ซึ่งปัจจุบันนี้ค่ะยองเคก็เรียนจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด โอ้ถือว่าพี่ยองเคนี่คืออีกคนหนึ่งที่สุดยอดจริงๆ ปรบมือ คนที่ เก้า หนุ่มที่ทำให้สาวๆใจละลาย ชาอึนอู vocal และ visual แห่งอัสโต หนุ่มชาอึนอูค่ะ ผู้มีระดับ ไอ คิว สูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง อึนอูนี่นะคะเคยให้สัมภาษณ์ด้วยว่าช่วงวัยเด็กค่ะตอนอยู่ประมาณป สี่ อึนอูก็เคยไปเรียนภาษาอังกฤษที่ฟิลิปปินส์นานถึง หก เดือนเลยแหละก็เลยทำให้เป็นคนที่พูดภาษาอังกฤษได้ดีเลย และพอเข้าสู่วัยมัธยมค่ะ อึนอูก็สามารถรักษาคะแนนสอบได้เป็นอย่างดี เขาไม่เคยหลุดออกจาก top ห้า เลยค่ะ แถมยังเคยเป็นประธานสภานักเรียน และก็เคยเป็นตัวแทนแข่งพูดภาษาอังกฤษแข่งคณิตศาสตร์อะไรแบบนี้อีกเยอะมาก ในปัจจุบันนี้ค่ะอึนอูก็กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยซองยุนควาน ซึ่งจัดเป็นมหาวิทยาลัย top สิบ ของประเทศเกาหลีอีกด้วย โดยเขานะคะก็เลือกเรียนวิชาเอกศิลปะการแสดงนั่นเองจ้า เรียกได้ว่า perfect และเก่งรอบด้านจริงๆพ่อหนุ่มคนนี้ สิบ แทอิล ผู้ที่เป็นพี่ใหญ่และก็เป็น vocal แห่ง เอ็น ซี ที แทอิลค่ะ บุคคลที่มีเสียงที่ไพเราะมาก เขาคนนี้สมัยเป็นนักเรียนนะคะ ก็เรียนอยู่ที่โรงเรียนซอลโซลาฟไซ High School ค่ะ เป็นโรงเรียนสายวิทย์ที่มักจะส่งเด็กแข่งขันโอลิมปิกวิชาการอยู่บ่อยๆ เรียกได้ว่าเป็นโรงเรียนที่เข้ายากมาก แถมมีแต่เด็กหัวกะทิทั้งนั้น ซึ่งแทอิลค่ะก็เป็นหนึ่งในเด็กที่เรียนโรงเรียนนี้นะคะ และหลังจากจบมัธยมค่ะ แทอิลก็สอบมหาวิทยาลัยได้สำเร็จ โดยสอบเข้าที่มหาวิทยาลัยฮันยาง ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยอันดับ เจ็ด ของเกาหลีในสาขาดนตรีประยุกต์ โดยอัตราผู้เข้าแข่งขัน สี่ร้อยเจ็ด ต่อ หนึ่ง ได้สำเร็จ แต่ว่าสุดท้ายแล้วค่ะ แทอิลก็ตัดสินใจที่จะ drop เรียนไว้ก่อน แล้วก็มาเป็นหนึ่งในสมาชิก เอ็น ซี ที เพื่อทำตามความฝันในการเป็นไอดอลแทน โอเค มาถึงคิวน้องๆ Gen สี่กันบ้างดีกว่า คนต่อไปไม่พูดถึงเขาคนนี้ไม่ได้นะคะ จางแดฮยอนหรือว่าน้องฮึบแห่ง Produce วันโอวันนั่นเอง ผู้ที่เป็น leader main rapper และก็โปรดิวเซอร์ของวง วี ไอ คนนี้ค่ะต้องบอกเลยว่ามีดีกรีไปถึงหนุ่มวิศวะ เพราะน้องเขาเรียนจบวิศวะโยธามา ปัจจุบันนี้เขาก็มีใบประกอบวิชาชีพหรือ certificate เกี่ยวกับวิศวะถึง สาม ใบได้แก่ หนึ่ง วิศวกรรมคอนกรีต อันนี้น้องเคยบอกเลยแหละค่ะว่าวันไหนถ้าเห็นคอนกรีตเทไม่ดีก็จะรู้สึกหงุดหงิดมาก สอง ใบออกแบบโปรแกรมคอมช่วยสร้างภาพหรือแบบจำลอง หรือที่เรียกกันว่า ซี เอ ดี เป็นใบที่น้องภูมิใจมากๆ เพราะว่ามันได้ยากมากๆเลย สาม ใบช่างรังวัด อารมณ์แบบว่าวิศวกรรมสำรวจวัดขนาดที่ดินอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าทั้ง สาม ใบนี้เนี่ยน้องสอบได้ตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด สิบแปด เท่านั้นเอง เรียกได้ว่าก็ไม่ค่อยเห็นนะคะ ไอดอลที่แบบจะหลงรักวิศวะขนาดนี้ ก็ถ้าบ้านใครถนนไม่ดีก็ติดต่อให้ไดยอนไปช่วยดูได้นะจ๊ะ สิบสอง คิมยงฮี vocal แห่ง ซี ไอ เอ็กซ์ เจ้าของฉายาเทพเจ้าคณิตศาสตร์ ยงฮีค่ะจบม.ปลายสายวิทย์คณิตจากโรงเรียนจุงอัง High School น้องยงฮีนี่นะคะชอบวิชาคณิตมาก ทุกวันนี้เขาว่างๆก็ชอบแก้โจทย์คณิตศาสตร์เพื่อที่จะให้ร่างกายนี่รู้สึกตื่นตัว เอิ่มในขณะที่น้องตื่นตัวแต่พี่นี่คือหลับนะจ๊ะพูดเลย ซึ่งความสามารถของน้องค่ะก็คือสามารถแก้สมการคณิตได้อย่างง่ายดายถึงขั้นที่ว่าสามารถแก้สมการข้อสอบเอนทรานซ์เกาหลีที่คน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำผิดได้อย่างถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ มีครั้งหนึ่งที่แฟนคลับก็เคยขอให้ช่วยแก้โจทย์คณิตให้หน่อยนะ ยงฮีก็มาช่วยแก้ให้ เรียกได้ว่าสุดยอดมากๆเลย และด้วยความสามารถด้านคณิตศาสตร์อันโดดเด่นเนี่ยนะคะ ก็เลยทำให้ครั้งหนึ่งค่ะ ยงฮีก็มาไลฟ์สอนวิชาคณิตซะเลย แบบสอนแยกตัวประกอบพหุนามเลยนะ เป็นมิติใหม่ของวงการไอดอลมากๆ ซึ่งการมาไลฟ์ครั้งนั้นค่ะ ก็เรียกได้ว่าทำให้น้องค่ะกลายเป็นไวรัลในทวิตไปเลยล่ะค่ะ โอเค มาถึงที่สาวน้อยน้องเล็กคนสุดท้ายกันบ้าง สาวน้อยเสียงดี วินเทอร์ จากกวางยา <laughs> ล้อเล่นนะจ๊ะ จากเอสปา น้องวินเทอร์หรือว่าน้องหนาวนะคะ ต้องบอกเลยว่าน้องเป็นอีกคนหนึ่งที่เก่งคณิตนะจ๊ะทำให้ในตอนเรียนค่ะก็ได้อยู่ห้องคิงซะด้วย รวมถึงยังเคยได้เป็นรองประธานนักเรียนอีกต่างหาก แต่ด้วยความที่น้องเนี่ยมาเป็นเด็กฝึกก็เลยต้องออกจากโรงเรียนมาก่อน แต่ว่าสุดท้ายแล้วค่ะน้องก็ไม่เคยทิ้งการเรียนเลย เพราะหลังจากนั้นค่ะน้องก็ตั้งใจสอบเทียบเพื่อที่จะจบม.ปลายให้ได้โดยการสอบ จี อี ดี แทน ซึ่งน้องก็ทำสำเร็จไปพร้อมๆกับคาริน่าเพื่อนร่วมวงเลยมาตอนอายุ สิบหก ปีเท่านั้น โอ้โห เรียกได้ว่าทั้งสวยเก่งเลยนะคะสำหรับน้องหนาว โอเคค่ะ ก็นี่แหละค่ะจบไปแล้วสำหรับโฉมหน้าตัวอย่างไอดอลหัวกะทิ ก็สำหรับคลิปนี้ค่ะก็หวังว่าจะช่วยเป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆหลายคนได้ไม่มากก็น้อย ก็อย่าลืมตั้งใจเรียนกันนะจ๊ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ แม้คะแนนจะสำคัญนะ แต่สำหรับพี่นะ พี่รู้สึกว่าสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ควรจะต้องมีมากๆนั่นก็คือ การค้นหาตัวเองให้เจอ ดังนั้นค่ะน้องๆก็อย่าลืมค้นหาตัวเองให้เจอด้วยนะคะว่าในอนาคตอยากเป็นอะไร อยากเรียนต่อคณะไหน ซึ่งสำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่รู้ว่าอยากเป็นอะไรหรืออนาคตจะเป็นยังไง วันนี้ค่ะ เราก็มีสิ่งดีๆมาแนะนำให้กับน้องๆ นั่นก็คือ TCASter นั่นเอง TCASter ค่ะ เป็นตัวช่วยเกี่ยวกับการแนะแนวการศึกษาที่เปรียบเสมือนคู่หูช่วยน้องๆเข้ามหาวิทยาลัยในระบบ ที แคส ค่ะ โดย TCASter นะคะก็ได้รวบรวมคอนเทนต์ดีๆเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารการสมัครเรียน การแนะแนวเจาะลึกคณะต่างๆ มีสอนทำ portfolio มีคลังข้อสอบให้ฝึกทำอีกเพียบ ก็คือเรียกได้ว่าเขารวมข้อมูลการสอบเข้ามหาวิทยาลัยไว้ในที่เดียวแบบครบรอบด้านมากๆ นอกจากนี้ค่ะ TCASter ก็ยังมีเวิร์กช็อปอีกเยอะแยะมากมาย ซึ่งหนึ่งในเวิร์กช็อปที่เรารู้สึกว่าดีมากๆ นั่นก็คือ TCASter Mock Exam ค่ะ เป็นเวิร์กช็อปสำหรับจำลองสนามสอบค่ะ ซึ่งข้อสอบนี้นะคะก็ออกโดยอาจารย์ติวเตอร์ชื่อดังมากมายเลย ก็สำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่กำลังจะเตรียมสอบเข้ามหาวิทยาลัย แล้วรู้สึกแบบโอ๊ยตื่นเต้นจังเลยนะ ก็สามารถมาทดลองก่อนลงสนามจริงกับ Mock Exam ก่อนได้ค่ะ และในอนาคตนะคะ TCASter ก็แอบกระซิบเรามาว่า เขาก็จะมีจัดอีเวนต์เพื่อที่จะช่วยน้องๆในเรื่องการศึกษาอีกเยอะมากเลย ซึ่งในอีเวนต์นี้นะคะ น้องๆก็สามารถติดต่อมาเพื่อขอพื้นที่โปรโมท เช่นอาจจะแบบมาโชว์ผลงาน fan art หรือว่าอยากจะลองขายของอะไรเออก็ว่ากันไป ก็ฝากรอติดตามข่าวสารกันได้โดยน้องๆ ค่ะสามารถติดตามชมคอนเทนต์ดีๆหรือติดตามข่าวสารการเรียน หรืออีเวนต์ต่างๆจาก TCASter ได้ที่เว็บไซต์ ที แคสเตอร์ ดอท เน็ต Facebook TCASter App Application TCASter อันนี้แอบกระซิบว่าแอปนี้พิเศษมากเลยเพราะว่ามีฟีเจอร์ที่ช่วยคำนวณคะแนนแล้วก็คำนวณโอกาสติดมหาวิทยาลัยต่างๆได้ด้วยนะ ลองไปโหลดดูกันได้ค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนอีกเช่นเคย ก็สำหรับน้องๆที่กำลังเรียนอยู่ณตอนนี้เนาะก็เข้าใจว่าช่วงนี้มันแบบโอ้โหจิตใจค่อนข้างจะย่ำแย่ต้องแบบมาเรียนออนลงออนไลน์ก็นะ สู้ๆหวังว่าการติ่งจะช่วยผลักดันให้เรามีชีวิตที่สดใสแล้วก็มีอารมณ์ที่มันแบบมีความสุขมากขึ้นกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ณตอนนี้นะคะ ก็ขอให้น้องอดทนแล้วก็ผ่านมันไปให้ได้นะ สู้ๆค่ะ